พ่อ มีเรื่องอะไร พ่อจะโทรมาบอกว่าอาจารย์ของผม ปรมาจารย์เฉินมาถึงแล้ว ดีเลย ผมกำลังไปที่นั่น ซินหลาน อาจารย์ของผมมาถึงแล้ว ไปกันเถอะ ปรมาจารย์เฉิน ปรมาจารย์ซี่ตู่ ถ้าคุณต้องการอะไรสั่งผมมาได้เลยนะครับ อาจารย์ แม้ว่าผมทรงจี้ซิงจะเป็นศิษย์ของคุณ ผมนับถือคุณเป็นพ่อบังเกิดเกล้า ดังนั้น คุณไม่ต้องสุภาพกับเราก็ได้
นายน้อยทรงใจกว้างยิ่งนัก ฉันมาที่นี่วันนี้ นายต้องการจะพูดอะไรก็บอกมาได้เลย
ผมไม่สามารถปิดบังอาจารย์ได้เลยจริงๆ แฟนของผม เจียงซินหลานมักจะเลื่อมใสในตัวของปรมาจารย์ซี่ตู่ และเธออยากเป็นศิษย์ของปรมาจารย์ซี่ตู่ ผมสงสัยว่า ปรมาจารย์ซี่ตู่สามารถรับซินหลานเป็นศิษย์ได้ไหม
น้องซี่ตู่ น้องคิดว่าไง
ไม่มีปัญหา ผมจะรับเธอเป็นศิษย์ของผมเอง
ขอบคุณค่ะ ปรมาจารย์เฉิน ขอบคุณอาจารย์
ลุกขึ้น พวกนายออกไปก่อน ฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับพี่เฉินเป็นการส่วนตัว พี่เฉิน พี่มาที่หานหนานด้วยเหตุผลอะไร น้องซี่ตู่คงยังไม่รู้ เมื่อไม่นานมานี้ ฉันเกือบเอาชีวิตไม่รอด
อะไรนะ สัตว์ประหลาดแบบนั้นไปปรากฏตัวที่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเป็นคนทำให้พี่บาดเจ็บ
อนิจจา ฉันได้รับบาดเจ็บจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง การบ่มเพาะของเขายากที่จะหยั่งถึง ฉันทึ่งในพลังของเขา ก่อนที่ฉันได้พบเขา ฉันคิดว่าการบ่มเพาะของฉันดีกว่าคนอื่นๆ ช่างน่าเสียดายเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าเขา ฉันไม่มีพลังพอที่จะสู้กลับ ชายคนนั้นต้องเป็นปรมาจารย์ที่กลับมาจุติใหม่อย่างแน่นอน เราไม่มีอะไรเทียบได้กับเขา ฉันมาที่หันหนานเพื่อแสดงความเคารพต่อเขา
เป็นคนที่พี่เฉินให้ความนับถือ เขาต้องเป็นปรมาจารย์อย่างแน่นอน งั้นผมต้องไปพบเขาสักครั้ง แต่ก่อนอื่น ช่างเรื่องนี้ไปก่อน พี่นั่งพักอยู่ที่นี่แหละ ผมต้องลงไปสะสางปัญหาอะไรหน่อย หลังจากนั้นเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อ
ฉันจะนั่งรอนายที่นี่แล้วกันนะ
ผมจะกลับมาก่อนที่ชาจะเย็น ตระกูลเภสัชกรรมทั้งสี่ในตอนใต้ของชนบท ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ขยะ ถ้ากล้าลองดีกับภูเขาเวทกษัตริย์ก็ขึ้นมา
โปรดทำให้ดีที่สุดนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ